กล้วยปิ้งลิงบัวสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องเข้าช่วงฤดูฝน ฤดูฝนเนี่ยก็จะเป็นปัญหาของพ่อค้าแม่ค้านะคะ เพราะว่า เราจะขายของกันค่อนข้างที่จะลำบาก วันนี้เราจะมาคุยกับพ่อค้ากล้วยปิ้งกันนะคะ ว่าเราจะรับมือยังไง
สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับช่องกล้วย ปิ้งลิงบัวนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ขายของหน้าฝนนะครับ การค้าขายเนี่ย เป็นอาชีพที่ว่าอิสระ ต่อ พ่อค้าแม่ค้านะครับมันจะไม่เหมือนอาชีพแบบ ประจำนะครับ วันไหนเราหยุดก็หยุดได้วันไหนเราขายก็ขายได้นะครับ แต่ปัญหาอย่างหนึ่งของอาชีพการค้าขายเนี่ยที่ลำบากนะครับ ที่ผมเคยเป็นพ่อค้ามาเนี่ย6-7 ปีนะ ที่ลำบากที่สุดเลยนะครับคือหน้าฝน
อืม
เรื่องของฝน เนี่ยเป็นอะไรที่ผมลำบากมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่า บางทีเราเตรียมของมาแล้วเราซื้อของมาเยอะ แล้วเราก็ ทำมาเพื่อจะวางขาย แต่ฝนวันนั้นดันตกหนักตกไม่หยุดเลย
อืม
เรามาตั้งร้านตอน3 โมงแต่เราจะเริ่มขายเนี่ยประมาณสัก5 โมงคนเริ่มเยอะแต่เนี้ยมันตกตั้งแต่3 โมงจน2 ทุ่มเนี่ยปัญหาเราก็เกิดได้ว่า ของ เราขายไม่ได้ ถ้าเกิดเป็นของกิน แบบ ไม่ใช่ว่าของที่ว่าเก็บได้นะก็จะเสียเลย ถ้าเกิดเป็นของพวก รองเท้าของเล่นพวกนี้เขาก็ยังเก็บได้แต่ถ้าเกิดเป็นของกินแล้วเราทำไปแล้วยังไงเราก็ต้องขายให้หมด ถ้าเกิดเราไม่ขายหมด บางอย่างก็เก็บได้บางอย่างก็เก็บไม่ได้
ช่วง2 ปีแรกนะคะปี2 ปีแรกเรายังไม่ค่อยรู้นะพี่เนาะเราก็เหลือกลับไปทิ้งเยอะนะ
ใช่
ใช่ยังตอนที่เราแบบขายใหม่ๆเราก็ยังไม่ค่อยกะเวลาไม่ถูกอะไรเงี้ยพี่เนาะกะของไม่ถูกเงี้ย เราก็จะเหลือบ่อยมาก
ใช่ บางทีเราก็ไม่รู้เราเตรียมของมาเยอะอะ วันนี้เราขายได้500อย่างเงี้ยพรุ่งนี้เพิ่มของอีกเว้ย เอา
อืม
ให้ได้อีก จาก500เป็น1,000ดีกว่าแต่เราไม่ได้ดูพยากรณ์อากาศหรือว่า
สภาพอากาศ
ไอ้สภาพอากาศบ้านเมืองเลย ตัก เอาจะค่าอย่างเดียวแหละพอสุดท้ายพอเตรียมของมาถึงมาย่างพบ
อืม
ฝนตกไม่มีคนออกมา
เป็นไงล่ะ
ของก็เหลือก็ขายไม่ได้ก็ขาดทุนและ
เหลือแล้วต้อง เหลือแล้วเราไปทิ้งเนอะช่วงนั้นแล้วนะกะทิก็ต้องเอาไปทิ้งกล้วยก็ต้องเอาไปทิ้ง
ใช่ เอาไปทิ้งมั่งเอาไปให้เด็กกินมั่ง
ใช่
ต้นทุนเราก็จะหายหมด บางทีการค้าขายเนี่ยมันจะไม่เหมือนในห้างในห้างเนี่ยเขาจะ มีร่ม ห้องไม่คือว่าไม่ต้องเปียกฝนนะเข้าไปในห้างก็คือว่านั่งกินได้สบายเลยแต่ตามตลาดนัดเนี่ยมันไม่ได้
ลำบาก
บางทีถ้าเกิดฝนลงมาเทตุ้มตุ้มตุ้มอย่างเงี้ยลมพัดลมเริ่มปลิวหมดเนี่ย มันจะลำบากไงมันจะไม่เหมือนกัน
เราผ่านมาทุกสถานการณ์นะ
ใช่
เออ
ค้าขายนะครับถ้าเกิดเราขาย เนี่ยได้เท่าไหร่คือเราเอาเท่านั้นพรุ่งนี้เราก็มาทำใหม่มาเริ่มใหม่ สมมติว่าอย่างผมเนี่ยขายกล้วยเนี่ยวันละ50หวี ผมก็ขายแค่วันละ50หวีให้วันเสาร์อาทิตย์ผมก็ขายวันละ50หวีคือว่าหมดก็คือหมดกัน
อืม
ไม่มีการเพิ่มไม่มีการ อะไรอีก คือหมดแล้วคือหมดเลยอย่างเงี้ย
แต่ในทุกวันของเราก็จะเป็นอะไรที่สม่ำเสมอนะ
ใช่ทำให้มันซัมเมอร์กะทิก็ทำหม้อเดียว
อืม
ถ้วย50หวี พอลูกค้าถามว่า ทำไมไม่เพิ่มล่ะ เราถามว่าเราใครเขาก็อยากจะได้ตังค์เพิ่มขึ้นมาแต่เราต้องดู ร่างกายเราด้วยว่าเราไหวแค่ไหน เราทำไหวแค่ไหนคือเอาแค่นั้นการเพิ่มของเนี่ย ถามว่าได้เงินดีไหมก็ได้เงินดีแต่เรา ถ้าเกิดของเราเหลือล่ะ ถ้าเกิดเราขายอยู่50ขายชั่วโมงหมด เนี่ยเราจึงสามารถจะมีเวลาเนี่ยกลับไปทำอย่างอื่นได้ที่บ้านอีก นะ
อืม
การค้าขายนะครับเราต้องเริ่มจากเล็กๆน้อยๆก่อนแล้วก็ค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มมาจนกว่าเราจะพอใจว่าเราจะหยุดแค่นี้นะ แล้วเราก็ขายอยู่ท่านี้ไปตลอด
อืม
นอกจากท่านไปออกงานเขาจ้างท่านไปออกงานตามบูธต่างๆอันนั้นนะมันเป็นงานเหมาท่านก็ทำไปได้เลยเต็มที่เลยนะครับ แต่ผมก็ ฝากกำลังใจให้กับ พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของนะครับ สู้นะครับอย่าท้อการค้าขายเนี่ย มันมีวันที่ว่า ไม่ได้กำไรก็มีขาดทุนก็มีเสมอทุนก็มีหรือว่าวันไหนเราก็ได้กำไรเยอะเราก็จะทั่วกันไป ทำอะไรอย่าท้อนะครับบางทีฝนตกฟ้าร้องเนี่ย เราก็ออกไปขายได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราก็มีความสุขกับการค้าขายไป สู้กันไป
ใช่ก็การที่จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยความอดทนต้องมาอันดับหนึ่งเลยนะคะแล้วก็ เราต้องเรียนรู้กับ ต่อสถานการณ์เนอะสถานการณ์อากาศ
ใช่ ผมกับแฟนผมมาขายกล้วยปิ้งใหม่ๆอ่ะโอ้โหทะเลาะกันประจำเลยลงทุนวันละ500ขายได้300กำไรก็ไม่มี ตังกินข้าวก็มีก็อาศัยกลับไปกินบ้านเอา
อืม
แต่พอขายกล้วยปิ้งกันใหม่ๆเนี่ยผมกับ แม่ค้าเนี่ย ขายได้วันละ300ลงทุนวันละ500ขาดทุนแล้ว
อืม
เพราะว่า ยิงเพราะว่า
คือว่ามันไม่พอรอ 300สองคนนะใช่ไหม
อ่า ใช่ ใช่
เออค่าแรงขั้นต่ำยังไม่ได้เลย
ตอนเนี้ย ทุกวันเนี้ยที่ผมถ้าผมมีทุกวันนี้ได้เพราะว่าหนึ่งผมสม่ำเสมอกับการค้าขายผมค่อยๆค่อยๆค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มจนมาอยู่ตัวผมก็หยุด แค่นี้เพราะว่าหยุดแค่นี้เพราะอะไรลูกค้าเรามีแล้วลูกค้าขาประจำเรามีแล้ว วันหนึ่งเราขายหมดคือกลับบ้านกลับไปทำงานอย่างอื่นได้สบาย
อืม ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่เรามีทุกวันนี้มาได้ก็เพราะว่าเราเปลี่ยนนิสัยตัวเองเนี่ยเนาะ
ใช่
คือเราต้องหันกลับมามองตัวเองนะคะว่าเราสิ่งไหนที่เราไม่ควรจะสิ้นเปลืองหรือว่าสิ่งไหนที่เราควรที่จะหยุด อะไรเงี้ย
แต่หน้าฝนนะครับแต่หน้าฝนเนี่ยผมแนะนำเลย ถ้าเกิดสถานที่ที่เราค่ายเนี่ยของเนี่ยมีโดมมีหลังคา โอเคอย่างนั้นเราสามารถเตรียมของไปขายได้เต็มที่แต่ถ้าเกิดไปขายของแบบว่าไม่มีโดมมันเป็นตลาดนัด
อันนี้สำหรับพ่อค้ามือใหม่นะคะเพราะว่า
ทั่วไป
เออแม่พ่อค้าแม่ค้ามือใหม่อะเขาจะไม่ค่อยรู้เนาะแต่ว่าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เขาอยู่กันมานานนะเขาก็จะรับมือได้
ใช่ แต่ค้าขายเนี่ยช่วงหน้าฝนน่ะเราต้องดูสภาพ สภาพอากาศให้ดีก่อนนะครับก่อนที่เราจะออกไปอ่ะเราเช็คให้ดีก่อน ถ้าเกิดเรารู้ว่า ฝนจะตกช่วงไหนแล้วก็เตรียมของไปน้อยๆก็คือว่าไปขายพอได้ขายก็พอ
อืม
บางทีถ้าเกิดเราเตรียมไปเยอะ เราไม่ได้ขายเลยมันก็จะเข้าเนื้อเรา แล้วของที่เหลือมันก็จะทำอะไรไม่ได้
ใช่เดี๋ยววันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวแม่ค้ากับพ่อค้าขอตัวไปขายกล้วยปิ้งก่อนนะจ๊ะ สู้ๆนะคะ